สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ อี ที ซี นะฮะ Exam Gamer Channel ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมโปเกมอนนั่นเองนะฮะ หลังจากผมทะลวงยิมนี้ด้วยโปเกมอนหินกันมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลาทำภารกิจกันต่อละ เอาละ เรามาดูซิว่าผมมีโปเกมอนอะไรติดตัวกันบ้าง อืม อือฮึ อือฮึ โอเค ผมจะเอาไอ้ตัวนี้นะฮะ เจ้ามาริวของผมมาใส่ท่า Rock Smash นั่นเอง ถ้า Rock Smash Rock Smash Rock Smash นะฮะ Rock Smash คือท่ารับนั่นเองนะครับ จัดการใส่ซะให้เรียบร้อยนะฮะ เอาไว้ฟันหินให้แตก ปั๊บ โอเค ใส่ใส่ไปงั้นแหละ เอาละ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไปฟันหินกัน Let's go let's go let's go เราเข้ามาตรงนี้นะฮะ แล้วก็จัดการ อ้าว กำเจอโปเกมอนซะงั้น อือฮึ ทุบหัวมันเลยเพื่อน <laughs> น่าแหละ เอ้า เจออีก อีกสักกักจะเป็นไรไป อุ๊ย เสียงดังเหรอ นี่แน่อย่าตายซะ เอาละ แล้วโปเกมอนหินที่เพิ่งเคลียร์ยิมไฟฟ้าของผมก็เวล ยี่สิบห้า แล้ว ตอนนี้ก็ Evolution กลายเป็นปิ้งนะฮะ น้องหินดุกดุย เอาละ เดี๋ยวต้องเอามันไปเก็บละ อืม อ่า Rock Smash แตกนะฮะ แล้วก็ช่วยให้คนรักสองคนนี้เขาได้เจอกันนะครับ เขาก็จะได้ให้ท่า เอช เอ็ม ศูนย์ สี่ กับเรามาเป็นท่าแมชชีนลับเช่นเคย ขอบคุณมากครับ เอาละ นี้เราก็ทำการเก็บเวลกันต่อก่อนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเราช่วยคู่รักตรงนั้นเสร็จนะฮะ ให้เราขึ้นมายังด้านบนของเมืองนะครับ มายังก้อนหินสองก้อนนี้ทำการผ่ามันซะโชะเราก็จะได้เส้นทางเดินใหม่ขึ้นไปยังเมืองด้านบนนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเหล่าเทรนเนอร์นะครับ ก็ทำการต่อสู้กับพวกเขาซะให้เรียบร้อย เอาแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ โปเกมอนผมก็เลเวล ยี่สิบห้า แล้วนะฮะ เจ้านกนางนวลของผมก็จะกลายเป็นนกนางนวลตัวใหญ่เป็นวินกรู อ่า น่ารักเชียว ตัวเจ๋งมากเลยนะฮะ ตัวนี้สุดยอดไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นโปเกมอนที่หลากหลายความสามารถ ซึ่งทุกคนควรจะนะฮะ ย้ำไว้เลยนะว่าควรจะมีไว้ใช้นะครับ เขาสุดยอดจริงๆ โอเคนะครับ หลังจากเราจัดการเทรนเนอร์พวกนี้เกลี้ยงแล้วนะฮะ ตรงนี้จะเป็นทะเลทรายนะครับ เราจะผ่านไปนั้นไม่ได้ เราต้องมีแว่นซะก่อนนะฮะ แว่นกันทราย เอาล่ะ ผมจะมา อ่ะ สู้ยังวะ สู้แล้ว โอเค นะฮะ เราต้องผ่านถ้ำภูเขาไฟตรงนี้นะครับ ซึ่งโปเกมอนน้ำของเรานะฮะ จะได้เปรียบมากๆเลยนะครับ ก็ให้มันเก็บเวลไป เก็บเวลไปนั่นแหละ เอาละนะ เดี๋ยว เอาไอ้นี่มาเป็นดูดเวลก่อน โอเคนะฮะ ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งตรงจุดนี้ของเมืองนะครับ อันนี้เมืองที่มีจักรยานนะ จำได้ไหมเอ่ย โอเค คุณลงมาด้านล่างนะครับ ด้านบ้านที่มีสีเหลืองลักษณะสีเหลือง แล้วก็ประตูสีชมพูแบบนี้ที่มันติดข้างๆที่ปั่นจักรยานเนี่ย เข้ามาตรงนี้นะฮะ คุณจะไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ ยกเว้นคุณจะขี่จักรยานนะฮะ มันจะผ่านเข้าไปได้ แล้วคุณก็ไปต่อสู้กับเทรนเนอร์ด้านในได้เลยครับ โอเคนะฮะ ทีนี้ monster ผมก็วิวัฒนาการแล้วตัวนี้ เย่ ไม่เปลี่ยน อ้าว ยังเหลืออีกตัวนึงเหรอ นี่โคนใส่ ตายไปซะ เย่ เอาละวิวัฒน์แล้วจ้า สิบหก แล้ว ปิ้งปิ้งปิ้งจากเป็นทารกน่ารักน่ารักน่ารักนะฮะ ก็โตขึ้นมาหน่อย กลายเป็นเด็ก โอ้ ดูบ้องบ้องนะฮะ ร่างสามนี่ทุเรศอย่าไปพูดถึงเลยดีกว่า นะครับ มุดช็อต โอเค ผมจะแทนที่ เอ่อ แทนที่อะไรดี โอเค เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนะฮะ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามายังในถ้ำนะฮะ ออกมายังประตูนี้ของถ้ำนะครับ ไม่ได้ผลักกิ้ง ไม่ได้ผลักหินกิ้งอะไรทั้งนั้นนะครับ แค่เดินตรงมานะฮะ เดินตรงมาด้านนี้นะครับ ก็จะมีทางเส้นทางไปต่อนะครับ แล้วก็ไปตามเส้นทางนะครับ เดินตรงไปนะฮะ แล้วก็ต่อสู้กับเทรนเนอร์ข้างทางมากมายนะครับ เอาแล้วนะฮะ หลังจากเราผ่านเทรนเนอร์มานะครับ มายังด้านนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทเลไซน์นะฮะ ด้านล่างเราก็ไปไม่ได้อยู่ดีนะฮะ เราก็ต้องเดินมาด้านบนนะฮะ เจอไอ้คนนี้เราคุยคุยกับมันเป็นเทรนเนอร์เหมือนกันต่อสู้กับมันให้ชนะแล้วกัน โอ้ย โอเคนะฮะ หลังจากเราต่อสู้ชนะเดินมาตรงนี้นะฮะ คุยกับไอ้เบือกนี่นะครับ มันจะให้ ที เอ็ม สี่สิบสาม มานะฮะ จะเป็นท่าสร้างฐานลับนะครับ เอาไว้เจาะตามต้นไม้ใหญ่หรือตามกำแพง ตามหินที่มีรูนะฮะ เจาะมันเราจะสร้างฐานลับไว้ใต้นั้นได้นะครับ โอเค เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่าน ดงภูเขาไฟตรงนู้นมานะฮะ ก็ยังจะมา มา มาเจอเมืองตรงนี้นะครับ ก็ นะ ผ่านเมืองนี้ไปนะครับ แล้วก็ นี่แหละจ้ะ สู้กับเทรนเนอร์ต่างๆนานา ข้างล่างจะมีถ้ำอยู่เข้าไปในถ้ำนะจ๊ะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรง แถวๆเขตภูเขากันแล้วนะฮะ เราก็ต่อสู้พวกเทรนเนอร์ ซึ่งผมได้สู้พวกเทรนเนอร์พวกนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ สู้จนเสร็จปั๊บนะครับ เราก็เข้ามาในถ้ำนี้กันเลย เอาละ เข้ามาด้านในนะฮะ เดินมาตรงนี้ก็จะเจอเจอฉาก cutscene นะฮะ พวก แก๊งแมกมานะครับ เจอแก๊งอควอไล่ไปนะจ๊ะ หนีไปหนีไปหนีไปไกลๆเลย นั่นแหละ นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ หัวหน้ากลุ่มอควอก็ออกตามไอ้พวกนั้นไปเช่นกันนะฮะ และเราก็ต้องออกไปจากถ้ำแห่งนี้นะครับ ไปยังสถานีรถกระเช้านะฮะ ไอ้ไอ้รถกระเช้าที่เราขึ้นไม่ได้เมื่อตะกี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกระเช้าไหนนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเข้าไปได้แล้วนะฮะ ก็คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็โดยสารกระเช้าไปอย่างภูเขาไฟซะ เอาละ มาคุยกับไอ้ด็อกเตอร์ผีนี่ก่อน สวัสดีด็อกเตอร์นะฮะ เพื่อความสนุกนะฮะ คุยกับคนให้ครบนะครับ ก็จะดีมากเลย อือฮึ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 เอาละ ไปกันต่อเลย เอาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเช้านะฮะ เราก็จะมาเข้าไปยังกระเช้าตรงนี้กัน เข้าไปเลย นะฮะ คุยกับผู้หญิงนี่เขาจะพาเราไปส่งชั้นบน โอเค ออกมาชั้นบนนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีกลุ่มแมกมากับกลุ่มอควอสู้กันอยู่นะฮะ จะขวางทางเรา เราก็ต้องเข้าไปยังด้านในนะฮะ โอ้ยนี่ก็โอ้โห สามหนึ่ง โหดสัตว์ <laughs> โหดโคตร สามหนึ่ง โอเคนะฮะ เราต้องมาแห่งด้านนี้กัน โอเค เราต้องต่อสู้กับพวกเธอ พวกเธอใช้โปเกมอน เอ่อ จำพวก อืม อะไรล่ะ เขาเรียกว่า ช่างแม่ง บวก บวกเสีย บวก บวก ดูซิว่าใช้ตัวอะไรกัน อ่ะฮะ ปล่อยออกมา ป๊าบ เย่ อะไรวะเนี่ย อ่า คาราเต้ก่อน Water Gun ใส่ไอ้เบือกนี่ให้ล่วงไป ปืด หมดทีเดียวครับ ปื๊บ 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 Karate Kick ไม่ตาย อ่า ปาหินใส่ อ่า Water Gun อีกที ปับ ปาหินใส่ ฮิป ปัก หัวแตกเรียบร้อยฮะ ซูแบทล่วงไปแล้ว ดีมาก เอ้า สวัสดี นะฮะ สู้ทุกคนเลย ใครขวางสู้มันให้หมด อย่าฮือ อย่าฮือ ป้าบ โปเกมอนน้ำตรงนี้จะได้เปรียบมากนะฮะ จัดไปเรื่อยๆครับ ตัวละหยด สองหยด สามหยด ไม่ ตัวอะไรวะ เอ้า น้องหมาลอกตีน ตัวนี้ เอ้า มาสู้กับหมาเราสิ เย่ หมาฉันมีพลังไฟฟ้าแล้วนะ Spark เอาเย่ เอาดิ Quick Attack ปรับร่วง อือฮึ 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 โอ้ หมาเราโหดจัง เก็บแรงไว้ก่อน อ่า ซูแบท Spark มาอีกทีร่วง อือหือ ช็อตร่วงเลยทีเดียว นูเมล นูเมลต้องเปลี่ยนให้ตัว อ่า ตัวน้ำออกมาสู้ นะฮะ เอายังวะ เร็ว กูจะเข้าไปสู้กับบอสมึงแล้ว เอาละ อ่ะฮะ ผ่าน ดีมาก กูจอบ เข้ามาคุยกับบอส สวัสดีบอส นะฮะ อือฮึ มาเก็บหินอุกกาบาตกันนะครับ ตรงนี้ อ๋อ โอเค เข้าฉากต่อสู้แล้วดีมาก โปเกมอนสามตัว โอ้โห โหดๆทั้งนั้นเลย ไอ้เบิร์กนี่เราต้องเอา เอา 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 เอาหมากูมาสู้อะ วัดใจ อุ้ย โดนกัดจะตายเลยทีเดียว Spark เอ้า ไม่ทัน ตาย ทุยชีวิต อะไรเนี่ย เพิงมา อือฮึ burn ตูดมาดูซิจะชนะไหมเนี่ย อือฮึ burn ไปอีก เออ burn ไปอีก อ่ะ เอา ตายเฉย อ้าว อ้าว เยี่ยมนอน หงายเงือบ อ่ะ มา ตัวที่ เอาตัวมีแววออกมาก่อน Water Gun ใส่ไป ปึ๊บ Water Gun ใส่ไป โอ้ โอ้ย จะตายเอาเราเอ๋ย เอามา เออ ดูมันกัดเราแต่ละที Mud Shot ไปกิน miss ซะงั้น Mud Shot อีกที miss Mud Shot อีก อือ โดน ดีมาก โห จะตายเอาเรา เออ Mud Shot เออ ดีมาก ล่วง นั่นแหละ อือฮึ อือฮึ ตัวอะไรอีก ซูแบส อ่า ซูแบส เอาตัวอะไรออกมาสู้ ไอ้นี่ดีกว่า มา Karate Kick ใส่ซูแบส อืม Karate Kick เอ้า อุ้ย โอ้โห ไม่น่าเลยวะ เดี๋ยว อย่าใช้ลมอีกนะ อุ้ย ใช้ลมทำไมเรา โอ้โห ไม่ทันเลยอะ จริงๆผมน่าจะใช้ไอ้ควางหินผมใช้ผิด แพ้แน่เลยวะกูเอ้ย Water Gun ปิด เออ เติมเลือดก่อน โห วัดใจหนึ่งหนึ่งอีกแล้วนะครับ อืม Water Gun อีก เออ มันเร็วมาก มันเลยได้ตีก่อนเราทุกทีเลย Water Gun ใส่ไปเรื่อยๆ Water Gun มาดิมา ติดขี้นอนไปอย่างนั้นแหละมึง ตัวอะไรดีวะ โอ้ ตัวนี้เหรอ อย่าใช้เอิร์ธ อย่าใช้ อ่า ท่าสั่นใช่นะ นั่นไงท่าสั่น โอ้โห พอมึง ฮิว ฮิว ฮิวเลย Focus Energy โอ้โห เตรียมติดคีย์เลยนะเนี่ย เอาละผมใส่ท่าอะไรดี เอา Water Gun ใส่มัน ปืด โอ้โห เตรียมตัวตาย Water Gun เรียบร้อย ไอ้ตูดหมึก นอนหงายไปซะ เอาแหละนะฮะ เราก็สามารถจัดการไอ้เบือกนี่ได้แล้วนะครับ เราก็จะมาเก็บหิน อย่าลืมเก็บหินซะด้วยนะฮะ มันอยู่ในเครื่องเนี่ย เก็บซะ ปั๊บ yes โอเค เราก็ได้หินมานะฮะ ไป นี่เราก็ลงมาด้านล่างของภูเขาไฟกัน ลงมานะฮะ ก็จะเจอกับคุณลุงคนนี้นะครับ ก็คุยกับคุณลุงนะฮะ เราสามารถซื้อคุกกี้จากคุณลุงได้นะครับ จะเอากี่ชิ้นนะฮะ อ่าฮะ โอเค ซื้อได้แค่ทีละชิ้นเหรอวะเนี่ย เออ นะ มันจะเป็นยาแก้ แก้ทุกโรคเลย ไม่ว่าจะง่วง จะพิษ จะติดอะไร คุกกี้คุณลุงสามารถแก้ได้หมดเลยนะฮะ โอเค เราก็ลงมาด้านล่างนี้กันเลยไป เอาแล้วนะครับ ที่จักรยานที่ผมเคยพูดถึงไว้ในต้นคลิปนะฮะ ก็กด B ใช่ไหมครับ เราสามารถโดดลงได้นะฮะ อย่างนี้ เราสามารถโดดขึ้นได้ด้วย โอ้โห ซึ่งเราปกติเราไม่สามารถขึ้นได้ใช่ไหม ลงก็ลงเลย จะขึ้นยังไงก็ขึ้นไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเรามีจักรยานนะฮะ เราจะสามารถโดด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 ขึ้นในจุดที่เป็นแบบนี้ได้นะฮะ แต่ขึ้นแบบนี้จะไม่ได้นะจ๊ะ โอเค โอเคนะครับ หลังจากที่เราปั่นจักรยานลงภูเขามานะฮะ เราจะเจอกลุ่มแมกมาหนึ่งคนนะฮะ ยืนงงอยู่ตรงนี้เรามาทักเขานะครับ จะเกิดการต่อสู้ขึ้นนะฮะ สู้กับมันซะ เอาให้ชนะละเพื่อนเอ๋ย อ้าว เวรแล้วไง ต้อง เอา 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 เอานี่ออกมาดีกว่า อ่า นี่ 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 หืม แต่ละตัวจะตายไม่พร้อมกันทั้งนั้น อิช อิช สปาร์คสู้ต่อไป เช่นครับ อึ๊บ อึ๊บ ดูเวลสิ อ่า ออกมาแล้ว ดีแล้ว นี่ มายืนรอ อือฮึ จากนั้นก็เอาเข้ามาเก็บ เปลี่ยนตัวเอาไอ้นี่ออกมาแทน อือฮึ อย่าใช้เขย่าโลกนะจ๊ะ อ่า พลังจิต งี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  พลังจิตอีกทีนึง อุ๊ย ตายแล้ว แย่แล้ว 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 สปาร์ค อ้าว ไม่มีผลกับไอ้นี่ซะงั้น แท็กเกอร์ แปว ตายอีก เออ กูแพ้ หรือเปล่า เออ Water Gun เย่ ชนะแล้วนะฮะ อือฮึ หลังจากเราชนะไอเวนี่ได้นะครับ อ่า อ้าว มันก็จะเท่านั้น กำ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องไอ้เบิร์กนี่อีกทีนึงแล้วกันนะ ข้ามมันไปก่อน โอเคนะฮะ หลังจากเราลงภูเขามาเราก็จะมาเจอหมู่บ้านตรงนี้นะฮะ อ่า เป็นยิมนั่นเองนะฮะ เราก็ต้องเอาชนะยิมนี้ให้ได้นะจ๊ะ สู้ๆ ไปเก็บเวลก่อนแล้ว โอเคนะฮะ เรามาคุยกับคุณยายคนนี้นะครับ คุยคุยกับเขาไปนะฮะ เราก็จะได้ไข่โปเกมอนมาฟองหนึ่งนะจ๊ะ อือฮึ เข้าไปดูซิว่าอยู่ตรงไหน เอิ่ม เอิ่ม อึ๊บ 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 เอาออกก่อน เอา เอา เอาตัวนี้ออก อึ๊บ มีไข่ข้างในเปล่าวะ มีไข่ข้างใน พี ซี ไหมวะอึ๊บ ไม่มี ดังนั้นนะฮะ เราต้องไปคุยกับคุณยายใหม่อีกรอบ คุณยาย คุณยายขอไข่หน่อยครับ ขอบคุณครับ คุณยาย คุณยายก็จะให้ไข่มาฟองหนึ่งนะฮะ เอ๊ะ มันจะเป็นไข่ของอะไรนั้น โปรดติดตาม อืม เอาล่ะนะฮะ เราจะเข้าไปเคลียร์ยิมนี้กันนะครับ อ่า สำหรับยิมนี้นะฮะ มันจะเป็นหลุมนะครับ เป็นม่านน้ำนะฮะ นะครับ ให้เราเดินนะ เราอาจจะงงว่าต้องเดินไปทางไหน เพราะฉะนั้นคุณเดินตามผมมาเลยจะได้ไม่หลงนะฮะ ในการไปสู้กับบอสของยิม โอเค ลงมานี่ อึ๊บ มานี่ ขึ้นมานี่ต่อ ลงมานี่ต่อ อึ๊บ ขึ้นมานี่ต่ออีกที ลงมานี่ต่อ ปึ๊บ ขึ้นรูนี่มาปั๊บ รูซ้ายหรือรูขวาครับ ซ้ายหรือขวาตอบขวาครับ ลงมานี่ตึม นะฮะ อาจจะมีรูอีกรูหนึ่ง เด้งมาปั๊บ มาถึงหน้านี่เลย โอเค ไฟกับมันเลย ไฟ เอาละนะฮะ อือหือ โปเกมอนกี่ตัว สี่ โอ้โห จะตายเอา เออ สลับเอาไอ้นี่ออกมา สู้แต่ธาตุน้ำ ผมมีธาตุน้ำมาตัวเดียวซะด้วยนะฮะ เออ อ่า Water Gun ปืด ยังไม่ตายอีก เจ็ด อื้อหือ เขย่าโลกหมุนอีกอะ อีกสักที ปืด อือหือ โอ้โห หวังว่าจะชนะนะจ๊ะ ไม่เปลี่ยน เร็วเข้า โอ้ย เหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้ว เวลาจะหมดแล้วเนาะ เอื้อ เอื้อ พ่นพิษไป เอื้อ พ่นพิษอีก เอื้อ เอา Hyper พ็อกทอน เอ็กซ์ โอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ่ายตอนชนะเลยแล้วกันนะฮะ เอื้อ ในที่สุดผมก็สามารถเอาชนะมันได้นะฮะ หลังจากตายหาไปตั้งห้ารอบ ห้ารอบ คุณคิดดูห้ารอบ ผมต้องวิ่งเข้ามาในยิมไฟอันร้อนระอุนี่ตั้งห้ารอบ แล้วก็ตายซ้ำตายซาก <laughs> อ่านะ ในที่สุดก็ชนะ เอาละนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอาเจอคู่หูเลย คู่หูเข้ามาทัก คู่หูเข้ามาทัก คู่หูจะให้แว่นกับเรา โอ้ ขอบคุณมากครับ